สวัสดีครับน้องๆ พี่ปั้นเองนะ แล้วก่อนจะไปดูคลิปติวนะ ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วไปติวกันเลย สวัสดีครับมาพบกับพี่ปั้นคนเดิมวันนี้จะมาตึงคณิตนิว เฮ้ย ติวคณิตหนึ่งนี่บทตรรกศาสตร์นะจะเป็นทวนเนื้อหาให้กรุบกริบนะ แล้วก็มีพาลุยโจทย์นิดนึงสำหรับน้องคนไหนที่จะสอบกลางภาคละกันเนาะสำหรับเด็กม .สี่ เนี่ยก็สามารถมาติวได้ รวมถึงพี่พี่ม .หก ที่อาจจะเก็บเนื้อหาบทนี้ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เชิงเนื้อหาลูกเป็นทวนสั้นๆ แล้วก็พาลุยโจทย์เนาะเป็นกึ่งกึ่งสรุปแล้วกัน จริง ๆ จะมีเวอร์ชั่นสรุปอีกอันที่แบบครบทั้งบทเลย อยู่เป็นอีกคลิปนึงไปลองดู อันนี้จะเป็นบาง part แล้วกันอ่ะเริ่มต้นตรรกศาสตร์ที่ต้องรู้จักคือตารางค่าความจริงนี่ลูก ความจริงเออ P กับ Q เนี่ยมันจะมีจริงจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จเท็จซึ่งอันนี้เขาเรียกว่านิเสธเนาะมันจะเป็นการเปลี่ยนอย่างไรลูก มันจะเป็นการกลับค่าความจริงเนาะ P เป็นจริง P เป็นจริง P เป็นเท็จ P เป็นเท็จนิเสธก็จะเป็นเลยลูก เท็จเท็จจริงจริง กลับอันนี้เนาะ Q เป็นไงลูกนี่จริงเท็จจริงเท็จอันนี้ก็กลับข้างเข้าไปเลยลูก เท็จจริงเท็จจริงแค่นั้นเองอ่ะและคราวนี้เดี๋ยวเรามาเชื่อมกันด้วยและเชื่อมกันด้วยและ ถ้าเกิด P และ Q เนี่ยและเนี่ยนะมันจะเป็นจริงเมื่อไรลูก ต้องจริงทั้งคู่นะนึกภาพเวลาพูดถึงคำว่าและเนอะมันต้องมีทั้งสองอย่างเนาะฉันและเธอเนี่ยขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้เนาะ โอเคไหมแต่ถ้าเกิดและเนี่ยขาดไปอันนึงเป็นไง เป็นเลยเลยเป็นเท็จเลยคือจริงและเท็จก็เป็นเท็จเลยถูกไหมเพราะว่าถ้ามีเท็จอันเดียว bye bye เลยจ้าเนาะ และเท็จและจริงก็เหมือนกันเท็จและเท็จก็เหมือนกันก็จะเป็น เท็จหมดเลยจ้าโอเคไหมมันต้องมีให้ครบ ถึงจะจริงนะจ๊ะโอเคไหมต้องการคนรักและจริงใจเงี้ยรักอย่างเดียวไม่จริงใจไม่ได้เนาะถูกไหม ใช่ไหมเชม ใช่เนาะ แต่ถ้าหรือนี่อันใดอันหนึ่งก็ได้ถูกไหมเออ จะเป็นชื่อหรืออ๋อไม่ใช่หรือเนี่ยคืออันใดอันหนึ่งก็ได้ถ้าจริงทั้งคู่ก็คือจริงเลยแต่ว่าปกติถ้าโดยทั่วไปเนี่ยในชีวิตจริงอะหรือมันมักจะเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตกลงเธอจะเลือกใครระหว่างฉันหรือเขาเงี้ย มันคือเลือกอันใดอันหนึ่งแต่บางคนก็กูเลือกทั้งคู่ ก็ได้นะตาม choice นะถูกไหมแต่ว่าชีวิตจริงอะคำว่าหรือมันมักจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นจะกินโกโก้หรือชาเย็นดีเออโกโก้ไหมหรือชาเย็นหรือบางทีเอาทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะเอออ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีอันใดอันหนึ่งถูกก็คือ ก็คือใช่เลยถูกไหมอย่างหรือเนี่ยจริงคู่ก็จริงจริงอันใดอันหนึ่งก็จริงลูกเท็จหรือจริงก็จริงนะลูกแต่ถ้าเกิดเท็จคู่อย่างนี้ เท็จเลยโอเคไหม พี่อาจจะไฮไลท์อันพิเศษไปนิดนึง และเนี่ยต้องจริงคู่ถึงจะจริงหรือเนี่ยต้องเท็จคู่ถึงจะเท็จเนาะเออถึงแม้ว่าส่วนใหญ่ในชีวิตจริงเรามักจะใช้กับอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าในทางตรรกศาสตร์เนี่ยก็คือมันใช้ทั้งคู่ก็ได้เนาะแต่จริงหรือในชีวิตจริงอ่ะก็ใช้สองอย่างก็ได้นะเฮ้ยอยากจะไปทะเลหรือภูเขาอ่ะ อยากไปเที่ยวแบบไหนก็บอกเฮ้ยถ้ามันพอมีเวลาก็ไปทั้งคู่เลยปะวะ ก็ได้ถูกไหมก็ไม่ได้ผิดเนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นท่าแล้วมันจะมีเหตุแล้วก็มีผลเนาะเหตุก็คือนี้ป่ะเนี่ยเหตุ อันนั้นเหตุเนาะอ่ะจะมีเหตุแล้วก็มีผลง่ายๆลูกเหตุจริงผลเท็จจะเป็นเท็จ วิธีไม่ง่ายๆพี่นึกถึง ถ้าฉันได้เกรดสี่พ่อจะให้รางวัลอย่างเงี้ยเหตุคือฉันได้เกรดสี่พ่อให้รางวัล ถ้าฉันได้เกรดสี่แล้วพ่อไม่ให้รางวัลอันนี้แปลกมันก็จะผิด logic ถ้าฉันได้เกรดสี่พ่อให้รางวัลโอเคได้เหตุจริงผลจริงเนาะ เกรดสี่ฉันได้จริงพ่อให้รางวัลจริงโอเคแต่ถ้าเกิดฉันไม่ได้เกรดสี่พ่อไม่ให้รางวัลเหตุไม่เกิดผลไม่เกิด ก็ก็ปกตินะถูกไหม ก็ไม่ได้เกรดสี่ก็ไม่ได้รางวัลแต่ถ้าเกิดฉันไม่ได้เกรดสี่แต่พ่อก็ยังให้รางวัล อาจจะเป็นรางวัลปลอบใจก็ยังได้ถูกไหมมันคือหลักการแบบนี้ แล้วต่อมาอย่างเป็นก็ต่อเมื่อเนี่ยก็ต่อเมื่อเหมือนเป็นคล้ายๆกับถ้าแล้วไปกับสองอันน่ะเหตุไปผลผลไปเหตุงี้เนาะ มันคือเช่นฉันจะกินก็ต่อเมื่อฉันหิวอย่างเงี้ยถ้าสองข้างเหมือนกันจะจริงเลยลูก เนี่ยเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็จริงเลยลูก ฉันจะกินก็ต่อเมื่อฉันหิวฉันจะไม่กินก็ต่อเมื่อฉันไม่หิวก็ปกติไง แต่ถ้าฉันจะกินก็ต่อเมื่อฉันไม่หิว ทำไมต้องกินถูกไหมฉันจะไม่กินก็ต่อเมื่อฉันหิวทำไมไม่กินนึกออกปะมันก็จะผิดตรงนี้เนาะอ่ะไฮไลท์อันที่แปลกไว้อันหนึ่ง ส่วนนี้คือจริงคู่ก็คือ จริงเท็จคู่ก็คือจริงเนาะนี่คือหลักการตารางค่าความจริงที่ใช้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยลูก คือถ้าจำตารางนี้ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องทำบทนี้เลย <laughs> เรียกว่าลาออกจากการเรียนตรรกศาสตร์เลยต้องจำได้นะ แต่เมื่อกี้ที่พูดก็พยายามแทรกถึงเงื่อนไขเนาะว่าเออ logic ในการจำเนี่ยคือแบบไหนเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูถ้าเกิดเขาให้ค่าความจริงแบบย้อนหลังมาเช่นแบบให้ตัวนี้มาว่าเป็นเท็จเนี่ยนะให้หาได้ไหมว่าตัวนี้เป็นยังไง เนี่ย P และนิเสธ R แล้ว Q เป็นเท็จหาค่าความจริงของ R ก็ต่อเมื่อ Q หรือ P อ่ะลุยเลยปกติถ้าแล้วถ้ามันจะเป็นเท็จนะลูกนี่ ถ้าเป็นที่โรงเรียนจะเขียนอย่างนี้เป็น F แล้วก็โยงอย่างนี้ป่ะจึ๊บจึ๊บถูกป่ะ ถ้ามันเป็นเท็จคืออะไรลูกข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จเขียนอย่างนี้ก็ได้เนาะ ถ้าเป็นที่โรงเรียนจะเขียนย้อนอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นพี่พี่ก็เขียนอย่างนี้เลยลูก เท็จจริงจบเลยโอเคไหมก็รู้แล้วว่า Q เป็นเท็จแล้วถ้าเกิดจริงเนี่ยคือทั้งคู่ต้องเป็นเลยลูก และนี่นะการที่มันจะเป็นจริงเนี่ยมันต้องจริงทั้งคู่ถูกปะถูกไหมถูกไหมย้อนไปอย่างนี้เนาะแปลว่ามันต้อง T T อย่างนี้เลยลูก หรือถ้าเกิดเป็นที่โรงเรียนก็จะแยกอย่างนี้จึ๊กจึ๊กก็จะเป็น T T อย่างนี้เนาะโอเคไหม เป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็สรุปเลยลูก P Q R เป็นยังไงบ้าง P เป็นเลยลูก P เป็นจริง Q เป็นเลยลูก Q เป็นเท็จ คืออย่าง R เนี่ยนิเสธ R เป็นจริงแปลว่า R เป็น เท็จเนาะก็คือนิเสธ R เนี่ย เป็นจริงแปลว่า R เป็นเท็จนะคราวนี้พอเรารู้ข้อมูลหมดแล้วว่าโอเค P Q R เป็นอย่างไรเราก็ไปเติมในนี้เลยลูกถูกไหมมันเป็น R ก็ต่อเมื่อใช่ไหมลูก Q หรือ P R เป็นเท็จใส่เท็จไป Q เป็นเท็จใส่เท็จไป P เป็นจริงใส่จริงไปปึ้งคราวนี้มาดูก้อนนี้เป็นไงลูก เท็จหรือจริงปกติหรือนี่นะ เท็จหรือจริงเนี่ย นี่ปะมันเป็นอะไรลูก จริงเพราะหรือเนี่ยจริงอันเดียวมันก็ได้แล้ว จริงแล้วถูกไหมมองแค่นี้พอ มันก็เลยกลายเป็นตอนนี้เป็นเท็จก็ต่อเมื่อจริงนี่ถูกไหม เท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเลยลูกก็ต่อเมื่อสองข้างต่างกันเป็น เท็จเออเป็นฟาเกะเนาะ not real โอเค อันนี้เป็นเท็จนะลูกก็คือสุดท้ายอ่ะดังนั้นสรุปดังนั้นก็คือรู้เลยว่าเป็นเลยลูก เป็นเท็จจ้านี่เรียบร้อย โอเคปะ ตึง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 หมายถึงตัวนี้เป็นเท็จนะจ๊ะโอเคไหมก็เป็นการทวนเนาะเนี่ยคือค่าความจริงย้อนหลังนี่เจอแน่นอนลูกคณิตสองก็ออกคณิตสองออกแน่นอนลูกคณิตหนึ่งก็แล้วแต่อารมณ์นะจ๊ะคราวนี้หัวข้อต่อมาเนี่ยถามว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่จริงๆสัจจนิรันดร์เนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตสุดๆลูกสัจจนิรันดร์เนี่ยมันกำลังจะบอกว่าอะไรลูกมันเป็น จริงยังไงลูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจอสมิงหรือเรียกว่าจริงเสมอคือ real หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคพอมัน real หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิธีการเช็คก็คือน้องต้องทำยังไงลูก เราอะลองจับดูว่าอีประพจน์บ้านนี่มึงเป็นเท็จได้ป่าวะ เราก็คือแทนให้มันเป็นเท็จลูก เท็จจ้านี่เลยถ้าเป็นเท็จด้วยความที่ท่าแล้วเนี่ย ฮิตสุดเลยลูกมันจะเป็นหรือหรือไม่ก็ท่าแล้วท่าแล้วสักร้อยละแปดสิบลูก โอเคไหมเราทำไงก็ให้ข้างหน้าเป็น จริงข้างหลังเป็นเท็จแล้วดูว่ามันขัดแย้งกันไหม เฮ้ยปกติหรือถ้าเป็นเท็จมันต้องยังไงลูกทั้งคู่ต้อง ทั้งคู่ต้องเป็นเท็จถูกไหมหรือเนี่ย มันต้องแบบเท็จหรือเท็จถึงจะเท็จถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่ต้องเป็นเท็จหมดเลย แล้ววิธีการดูเนาะตอนนี้เราอะแทนให้ประพจน์เป็นเท็จ step หนึ่งนะลูก แทน ประพจน์ทั้งอันนี้นะ เป็นเท็จ เออพอแทนเป็นเท็จเสร็จปุ๊บลองสังเกตอะไรบางอย่างลูก เห็นอะไรบางอย่างไหมตอนนี้เราได้ว่านิเสธ P เป็นจริงและนิเสธ P เป็นเท็จ นิเสธ P เป็นจริง แล้วก็นิเสธ P เนี่ยก็เป็นเท็จ เกิดความงงขึ้น ตกลงมึงเป็นอะไร <laughs> ถูกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรลูก เอออย่างเงี้ยคือแปลว่าขัดแย้งลูก ขัดแย้งเพราะว่ามันเจอนิเสธ P เป็นจริงแล้วก็นิเสธ P เป็นเท็จอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ละมันขัดแย้งเนาะอันที่สองก็เลยมองอย่างนี้ลูกเวลาแทนเป็นเท็จนะมันจะมีสองแบบก็คือสองมันมันจะแยกเป็นขัดแย้งกับไม่ขัดแย้ง อ่ะ ถ้าขัดแย้งก็คือเท่ากับไปลูก เท็จไม่ได้ถูกไหม แปลว่าที่เราแทนเท็จมันเท็จไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าไม่ขัดแย้ง ถ้าไม่ขัดแย้งคือแทนไปแล้วก็เท็จปกติเลยก็คือเท็จ ได้ปกติเนาะ เท็จได้กับเท็จไม่ได้ คำนี้เท็จได้กับเท็จไม่ได้นี่มันฟ้องอะไรบ้างลูก เรากำลังเช็คว่าสัจจนิรันดร์หรือเปล่าเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้ามันเท็จไม่ได้ เท็จไม่ได้เลยแบบไม่ไหวเลยอะไม่ยอมเท็จสักทีแปลว่าเป็นเลยลูก สัจจนิรันดร์ลูก ก็เป็นสัจจะเติมว่าเป็นไปด้วยก็ได้ โอ้ยเป็นสัจจนิรันดร์เนาะโอเคไหม ก็คือรู้เลยว่าเป็นสัจจนิรันดร์เพราะมันเท็จไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเท็จได้ก็ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ แค่นี้เองโน ได้ไหมได้ไหม อ่ะตกขอบเลื่อนอีกมาหน่อยจึง ซึ่งข้อนี้เป็นหรือไม่เป็นลูกข้อนี้ ดังนั้นข้อนี้คือเป็นสัจจนิรันดร์ลูกเพราะว่ามันแทนเข้าไปเนี่ยแทนเท็จไปแล้วมันไม่ยอมเท็จนะลูก คือหลักการคือมึงยอมเท็จหรือเปล่าวะกูแทนเป็นเท็จเนี่ย ถ้าขัดแย้งกูไม่กูไม่เท็จกูไม่เท็จกูไม่ยอมสัจจนิรันดร์เลย แต่ถ้าเกิดแทนไปแล้วไม่ไม่ขัดแย้งเลยเท็จเลยเต็มที่เลยจ้าพอเท็จได้ก็คือไม่สัจจนิรันดร์นั่นเอง ยากไหมแค่นี้อ่ะ เนาะ ไม่ยากเลยแต่กลับกันแถมไปนิดนึงสมมติเราไปเจอก็ต่อเมื่อถ้าเป็นก็ต่อเมื่อเนี่ยมันจะมีการเท็จได้กี่แบบ สองแบบมันจะมีจริงก็ต่อเมื่อเท็จหรือเท็จก็ต่อเมื่อจริงเนาะ มันจะเป็นสัจจนิรันดร์เนี่ยนะต้องขัดแย้งทั้งสองเคสนะ ย้ำนะต้องขัดแย้งทั้งสองอันแต่ว่าข้อสอบแทบไม่เคยออกลูกก็ต่อเมื่อมันจะออกเป็นท่าแล้วหมดเลยถ้าเป็นก็ต่อเมื่อคือต้องขัดแย้งทั้งสองอันนะอันนี้ฝากไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าอันนึงขัดแย้งแต่อันนึงไม่ขัดแย้งเนี่ยแปลว่ามันไม่สัจจนิรันดร์จริงไหม แปลว่าถ้าเกิดสมมติเราไปเจอก็ต่อเมื่อลูกการเป็นเท็จทั้งสองแบบต้องขัดแย้งแบบแย้งแล้วแย้งอีกทั้งสองแบบโอเคนะแต่ว่าไม่ค่อยออกหรอกเผื่อเผื่อเจอเนาะ คราวนี้อันล่างนี่เอาบ้างมาเท็จไม่เท็จเหมือนเดิมแทนประพจน์เป็นเท็จข้างหลังเท็จข้างหน้าจริงถูกไหม โอเคนิเศษ P นี่เนาะข้างหน้าจริงเป็นไงนะเอ๊ะปกติและนี่มันต้องจริงทั้งคู่ไม่ถึงจะจริงเนาะถูกปะก็จริงจริงเลยลูกขัดแย้งไหม เราก็ได้ P เป็นจริงนิเศษ P เป็นเท็จเฮ้ยก็ตกกะปีนี่ ปกติอันนี้คือเรียกว่าไม่ขัดแย้งลูก ไม่ขัดแย้งโป๊ดังนั้นข้อนี้เป็นไงลูก ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ลูก โอเคไหม แค่นี้เองข้อหนึ่งเป็นสัจจนิรันดร์ข้อที่สองไม่เป็นสัจจนิรันดร์แล้วมันจะมีเรื่องการอ้างเหตุผลใช้คล้ายๆกันเลยลูกให้เอาเหตุทุกอันเนี่ยเหตุเหตุเหตุเชื่อมด้วยและและผลเชื่อมด้วยท่าแล้ว เนาะใช้คล้ายกันเลยลูกหลักการวิธีทำเหมือนกันเหมือนกับสัจจนิรันดร์เลยคือง่ายๆเราก็แทนประพจน์เป็นเท็จเหมือนกันถ้าแทนแล้วขัดแย้งก็เป็นสัจจนิรันดร์เนาะถ้าไม่ขัดแย้งก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์แต่พอเป็นการอ้างเหตุผลถ้าสัจจนิรันดร์แปลว่าสมเหตุสมผลถ้าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ก็คือไม่สมเหตุสมผลจบแค่นี้เองนี่ทวนให้สั้นๆเนาะ เย่ ไปกันต่ออ้าวไม่ไปค้างอันนี้น่าจะเริ่มลืมกันแน่เลยไม่ลืมใช่ไหมมาเริ่มเลยเอกภพสัมพัทธ์คือ u เนี่ยเป็นสอง สาม สี่คำว่าสอง สาม สี่คือฉันเนี่ยสนแค่สอง สาม สี่นะ คือตัวที่ไม่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์คือเรียกว่าไม่ใช่สเปคฉันไม่ดูฉันไม่เหลียวฉันไม่มองโอเคไหมบางทีคนที่มาจีบเราหรือเราไปจีบเขาเนี่ยเราเขามาจีบเราแล้วแบบเรารู้สึกเราไม่ชอบเขาอะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสเปคเราเลยไงเออเนกอะไหมแปลว่ามันไม่สนเลยเพราะฉะนั้นสเปคของเราสนแค่สอง สาม สี่ พอเราเจอตัวนี้ A กับด้าน E กับด้านเนี่ยคือ for all กับ for some เนอะ for all เนี่ยนะก็คือต้องเป็นทุกตัวทุกอันทุกคนเนาะ เวลาเราเช็คเราเช็คง่ายๆลูก x มากกว่าเท่ากับสองเหรอถ้า x เท่ากับสอง x เท่ากับสาม x เท่ากับสี่นี่เป็นยังไงนะเราจะได้เลยว่าอ๋ออันนี้สองก็ใช่นะสามก็ใช่สี่ก็ใช่เพราะทั้งสามตัวนี้ล้วนแล้วแต่มากกว่าเท่ากับสองจริงไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันถูกทุกตัวเลยอ่ะ for all ข้อนี้ถือว่าเป็นไงลูก เป็นเลยลูก เป็นจริงเลยจ้านี่เลยเป็นจริงเลยนะเพราะว่าแทนแล้วถูกทุกตัวไงถูกไหม ถูกทุกตัวใน U เออ for all คือดูแค่นี้แหละ ทุกตัวใน u แทนแล้วถูกหมดจบเลย เราไม่ได้เอา all แทนใน u นะลูก เราเอา u แทนใน all นะ เพราะเราสนใจแค่ u นะ แต่กลับกันถ้าเกิดเป็น for all x มากกว่าสองนี้เป็นไงลูก มันจะมี x เท่ากับสอง x เท่ากับสาม x เท่ากับสี่อย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นลูก มันจะมี อุ้ย false อันหนึ่งว่ะ false true true ถูกปะเพราะอะไร ใส่นิ้วเออใส่ semicolon ไปด้วย เพราะอะไร สองมันไม่ได้มากกว่าสองนะลูก ถูกปะสองมันเท่ากับสองเว้ย มันผิดไปตัวหนึ่งลูก คือต้องบอกก่อนว่าถ้ามันผิดตัวหนึ่งลูก มันจะกลายเป็นเลยลูก เป็นเท็จเลย นี่คือหลักการเนาะ ถ้าเป็น for all ในหลุดมาตัวเดียวก็คือได้ ก็คือไปเลยลูก เนาะ แทนแล้วเป็นเท็จอย่างน้อยหนึ่งตัว แทนแล้วเท็จหนึ่งตัว เท็จสองตัว เท็จสามตัว for all เท็จหมดเลยลูก โอเคไหม นี่คือ for all เนาะ ซึ่งก็คือทุกตัวทุกอัน แต่พอเป็น for some ฉันขอแค่ someone ต้องการแค่ เออ someone someday สักคนหนึ่ง x เป็นสอง x เป็นสาม x เป็นสี่นี่ เวลาทำจริงก็คืออย่างนี้เลยลูก x น้อยกว่าเท่ากับสองตัวไหนบ้างน้อยกว่าเท่ากับสองก็คือตั้งแต่สองลงไปเนาะ มันจะมีถูกแค่เลขสองตัวเดียวสามน้อยกว่าเท่ากับสองผิดเนาะ นี่ก็ผิดนะ คือเวลาเราเช็คเนี่ยสองน้อยกว่าเท่ากับสองเออว่ะสามน้อยกว่าเท่ากับสองเฮ้อสี่น้อยกว่าเท่ากับสองเฮ้อมันก็เลยเป็นเท็จเห็นปะเวลาเราเช็คเราเช็คแค่นี้เนาะ ถ้ามันถูกหนึ่งตัว เฮ้ย ถึงแม้ว่าจะเป็น for some เฮ้ย ถึงแม้จะถูกแค่ตัวเดียวเนาะเป็นเลยเลยลูก เป็นจริงเลย เพราะว่า for some บอกเฮ้ยกูไม่ได้ต้องการเยอะ คือถูกอย่างน้อยหนึ่งตัวคือถูกเลยลูกนึกออกไหม T อย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ยคือจบเลยลูก แทนแล้ว t อย่างน้อยหนึ่งตัวคือ t เลยเนาะก็ for all จะเป็นจริงต้องแทนทุกตัวแล้วถูก for all จะเป็นเท็จเมื่อแทนแล้วมีผิดอย่างน้อยตัวหนึ่ง for some จะถูกเมื่อเป็นจริงอย่างน้อยหนึ่งตัวลูกโอเคไหมเออแล้วถามไปเล่น ถ้าเกิดพี่เปลี่ยนตัวนี้เป็น for some อะน้องว่าจริงอยู่ปะเป็น for some ขอเป็นบางตัวนะแต่ถูกหมดเลย ยังเป็นจริงนะ พี่เจอลูกศิษย์หลายคนเนี่ยบางทีมึนๆนะเอ๊ะทุกตัว for some พี่บอกบางตัวนะ for some ทุกตัวผิดเลย ไม่นะเว้ย for some ต้องการให้ถูกอย่างน้อยหนึ่งตัวคำว่าอย่างน้อยหนึ่งคือมากกว่าเท่ากับหนึ่งเว้ยถูกหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวกี่ตัวก็ได้ลูก แต่พอเป็น for some x น้อยกว่าสองลูกน้องนึกปั๊บดู x เป็นสอง x เป็นสามแล้วก็ x เป็นสี่นี่มันเป็นอย่างไร คือถ้าเราเช็คแบบตรงๆเลยลูกสองน้อยกว่าสองสามน้อยกว่าสองสี่น้อยกว่าสองมันมันไงหมดเลย oh no ฟาเกเป็น false หมดเลยลูก oh no false หมดแปลว่าข้อนี้เป็นเลยลูก เป็นเท็จจ้านี่คราวนี้มันเป็นเท็จเพราะอะไร แทนแล้วเท็จทุกตัว โอ้มันก็จะเป็นเท็จนะจ๋าเท็จจ๋าโอเคเนาะแล้วก็จะมีประเภทหนึ่ง T คือ true คือจริง F คือ false คือเท็จแล้วจะมี T เท็จ no โอ้ no ห้ามเมมแบบนี้มันมัน T คือ true นะลูกไม่ใช่เท็จโอเคนะตอนแรกบอกครูก็ไม่ได้คิดพอฟังมึงปุ๊บ T เป็นเท็จนะลาก่อยอ่ะข้อห้ามากำหนดให้ px แทนข้อความ x เป็นจำนวนนับจำนวนนับคือลูกเรานับเราก็เริ่มจากแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆเนาะ ยาวๆถ้าเต็มลบก็จะมีลบหนึ่งลบสองลบสามไล่ไปเรื่อยๆเนาะขี้เกียจเขียนแล้วเนาะ จำนวนนับคือเต็มบวกนั่นเองเนาะจำนวนนับคือเต็มบวกนะลูกคือเต็ม บวกนะครับอ่ะ เรามาเทียบกันดิถ้าเป็นสองอันเนี้ยน้องก็เหมือนกันไหม บางคนเมมง่ายๆเลยก็แจกดิพี่แจกแจกตำราใครตำรากูนี่ ใช่ไหมสสวกคือสสวของกูนั่นเองเนาะไม่ได้ลูกอ่ะดู px qx ถ้ามันเชื่อมวงเล็บอย่างเงี้ยให้น้องคิดในวงเล็บก่อนลูก คือยังไงให้น้องมองงี้ก่อน px qx ใช่ป่ะอ่ะคือ px คือ x เป็นจำนวนนับ qx คือ x เป็นจำนวนเต็มลบถ้า x เท่ากับถ้าลบสองเป็นไงลูก px ถูกป่ะ ลบสองเป็นจำนวนนับไหม ไม่เป็นเนาะ ถูกไหมเป็นเท็จนะอ่ะขึ้นต้นด้วยลบสองก่อนแต่พอมา qx x เป็นจำนวนเต็มลบจริงเพราะว่าลบสองเป็นจำนวนเต็มลบจริงๆนึกออกไหม f และ t false และ true เป็นเลยลูกมีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จหรือเป็น false นั่นเองเนาะ แต่กลับกันถ้าเกิด x เป็นสองอะลูก x เป็นสอง x เป็นสอง เหมือนเราลองแทนเข้าไปเนาะ px อ๋อ px เขาว่าไงนะ px เขาบอกว่า x เป็นจำนวนนับเอ๊ะสองก็เป็นจำนวนนับปะ เป็นจำนวนนับเป็นเพราะฉะนั้นอันนี้ใส่เป็น true เลยแต่กลับกันลูกพอเป็น qx qx บอกเฮ้ย x ต้องเป็นจำนวนเต็มลบ false นะเพื่อน false นะเพื่อนเป็นเท็จนะเพื่อนนี่ มันก็จะกลายเป็นเท็จเลยโอเคปะ เห็นไหมพอรวมกันเนี้ยมันเป็นเท็จเลยลูกกลายเป็นว่าสองตัวเป็นเท็จทั้งสองอันเลยขนาดเป็น for some นะลูกก็ยังสุดท้ายจบที่เป็นเลยลูก เป็นเท็จอยู่ดีลูก เพราะมันผิดทุกตัวเลยถูกไหม มันผิดทุกตัวเลย อันนี้จะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันกระจายไม่ได้ลูกแต่แค่บางคนเถียงว่าพี่ป้านบางข้อหนูทำกระจายแล้วมันก็ถูกนะพี่ มันถูกบ้างผิดบ้างลูกน้องจะลองเหรอลูกถูกไหมบอกไม่เป็นไรเสี่ยงเสี่ยงดูในห้องสอบคะแนนสองคะแนนเองแน่ใจเหรอคะแนนสองคะแนนเอง เออ ของจริงทศนิยมก็มีค่านะเว้ยนะไม่เชื่อถามพี่มหกดูอ่ะคราวนี้ อืมใช่ใช่ใช่อืม อืม px กับ qx เหมือนเดิมแต่พอเป็น for some นี้อ่ะเราแยกก่อนลูก for some x px นี่เนาะ for some x px เนี่ยมันคือยังไงลูก ถ้า x อันนี้เดียว x นะ แล้วก็ x ไปเลยลูกมันมีลบสองกับสองถูกไหมทำตารางนี้เลยดีไหม px จะเป็นไงนะเป็นจริงเป็นเท็จนะถ้าลบสองก็เป็นเท็จแต่สองเป็นจริงถูกไหมเอ้ยอย่างนี้ก็แปลว่ามีถูกอยู่บ้างนี่ ถูกไหมถูกอยู่ตัวหนึ่งเนาะก็ถือว่าเอ้ย for some นี้ได้นะเหมือนเขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ย px อะบอกว่ามี x บางตัวเป็นจำนวนนับนะเว้ย ก็จริงนะก็มีสองไงก็คือถือว่าเป็นอะไรลูก เป็นจริงนะลูกอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น for some qx แต่จริงๆไม่ต้องเขียนตารางก็ได้นะถ้าใครคล่องแล้วว่าลูกนะ x เนี่ยมีลบสองกับสองนะอ่ะทำตารางเล่นๆ qx มีค่าความจริงเป็นไงนะ qx ค่าความจริง qx อ๋อ x เป็นจำนวนเต็มลบแปลว่าถ้าเป็นลบสองจะเป็นจริงแต่พอเป็นสองจะเป็น เท็จจริงไหมเพราะฉะนั้นอุ้ยรวมกันมันก็ยังคงเป็นจริงนะเพราะมันมีจริงตัวหนึ่ง แล้วพอเอาสองอันนี้มาเชื่อมกันลูก ทันป่ะอันนี้คือเป็นจริง อันนี้ก็เป็นจริงนะลูกมันจะกลายเป็นจริง และจริงเหมือนหน้าร้องไห้นิดนึง จริงและจริง แต่สุดท้ายมันเป็น จริงนะ ตกลงมันกระจายได้ไหมเนี่ยค่าความจริงเหมือนกันไหมเนี่ย ไม่เหมือนเลยลูกดังนั้นข้อนี้ตอบเลยลูกเป็น จริงนะจ๊ะเป็นจริงจ้า ข้อสอบแข่งขันอะไรหลายครั้งก็ออกแบบเนี้ย แล้วน้องก็กระจายแล้วถูกฟุกถูกพอดีก็แบบพี่หนูเนี่ยหนูกระจายดูมันก็ถูกนะพี่อะไรเงี้ยแต่มันมันมันไม่ได้ถูกทุกข้อนะลูกโอเคไหมเอาเงี้ยร้อยละหกเจ็ดสิบอ่ะมันเหมือนพอดีด้วยไงเอาเงี้ยไปเปิดข้อสอบเก่าๆนะหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเหมือนพอดีถ้าแบบเร็วๆเลยก็คือเราคิดอย่างเงี้ยข้างในนี้เนาะคือเหมือนกับแบบลบสองกับสองลูกถ้าแทนสองลูกอันนึงจริงอันนึงเท็จแต่พอลบสอง อันนึงเท็จอันนึงจริงมันเหมือนมันสลับกันจริงนะลูกพอเป็นจริงและเท็จเท็จและจริงสุดท้ายแม่งเท็จคู่เลยก็เลยจบเลยแต่พอมาอย่างเงี้ยมันต่างคนต่างคิดไง for some px เป็นจำนวนนับไหมมีบางตัวใช่ มีบางตัวไม่เป็นจำนวนเต็มลบใช่ก็เป็นจริงและจริงก็จริงเลยมันก็จะต่างกันกับเมื่อกี้เนาะ เนาะเป็นจุดที่เกือบง่าย เกือบง่ายอันนี้เป็นจุดที่ผิดกันเยอะเลยอ่ะหนึ่งสองสามไปต่อคราวนี้ลองหานิเสธของข้อความนี้ได้ไหมคราวนี้พูดถึงนิเสธลูกไม่รู้จำนิเสธของตัวบ่งปริมาณได้ปะ สมมติเราไปเจอ for some px for some x px นี้นะ แล้วเรามีนิเสธแปะข้างหน้าอย่างนี้ จืดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรลูก มันจะเปลี่ยน for some เป็น for all จำได้ไหมแล้วก็นิเสธเนี่ยจะ ทะลุเข้าไปข้างในเนาะพี่ใช้สีปากกาคนละสีไปเลยจะได้เห็นภาพ เปลี่ยน some เป็น all เปลี่ยน all เป็น some อันนี้ที่มาที่ไปยังไง อาจจะอธิบายยาวไปนิดนึงแต่ว่าไปไปลองดูคลิปสรุปแล้วกันเนาะนะ มันมันแจกแบบนี้จริงๆลูกแล้วถ้าเกิดนิเสธเนี่ยจิ้มเข้าไปที่ for all มันจะเป็น for all เป็น for some ลูก แล้วนิเสธก็เหมือนเดิม ทะลุเข้าข้างในเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งคำว่านิเสธทะลุเข้าข้างในเนี่ยมันมันจะมีการเปลี่ยนสมมติบอก px นะสมมติ px แทนข้อความว่าอะไร x มากกว่าสามสมมตินะนิเสธ px จะกลายเป็นไงรู้ป่ะ ถ้าถ้า px อ่ะให้เป็น x มากกว่าสามสมมติแทนข้อความนี้แล้วกันเป็น x มากกว่าสามมันจะเป็น x น้อยกว่าเท่ากับสามต้องมีเท่ากับสามด้วยนะอันนี้ต้องระวังนะมันเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างในอ่ะสมมติ px บอกวันนี้เป็นวันหยุดวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนี่มันคือตรงข้ามเลยถ้าเป็นนิเสธ px เนาะอันนี้ให้ไว้เล่นๆแล้วกันเนาะแถมจากชีตวิชาการทำมาเราก็เติมเข้าไปอีกอ่ะคราวนี้จงหานิเสธของข้อความต่อไปนี้เอาละเอาละเอาละจำได้ไหมให้เราแจกนิเสธเข้าไปหนึ่งทีชึบรึบอ่ะ for some x ใช่ปะเป็นนิเสธ px หรือ qx อ่ะนิเสธของมันเป็นอย่างไรสมมูลกับอะไรจิ้มนิเสธเข้าไปเปลี่ยนเป็น for all แล้วนิเสธแจกไปรายตัวไม่รู้ยังจำได้อยู่ไหมคือมันมีนิยามนี้เอางี้อันนี้เรื่องของการกระจายนิเสธเนาะสมมุติเป็นเจอ p หรือ q นี้เนาะเวลาเราแจกเข้าไปเนี่ยมันจะสมมูลกับนิเสธ p และนิเสธ q เนาะคือเวลาเราแจกนิเสธลูกแจกนิเสธเข้าไปรายตัวเลยแล้วเปลี่ยนหรือเป็นและอย่าเพิ่งตกใจลูกอย่างตัวเนี้ยก็ให้มองเป็นไงลูกให้มองมันแบบนี้เลยนี่พี่มันคือนิเสธ p หรือ q ถูกปะแล้วถ้าเรามีนิเสธอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็แค่จิ้มเข้าไปลูกจากนิเสธ p ก็เป็น p จาก q ก็เป็นนิเสธ q เปลี่ยนหรือเป็นและแค่นั้นเองถูกไหมวิธีการเมมคือเมมแบบนี้เลยนะแจกรายตัวเปลี่ยนหรือเป็นและไม่เชื่อลองไปสร้างตารางค่าความจริงดูถ้าวิธีพิสูจน์นะคือสร้างตารางค่าความจริงแล้วเช็คทีละอันเนาะมันจะออกมาตรงเลยลูกจากนิเสธ px ก็เป็น px เฉยๆจากหรือเป็นและ qx ก็เป็นนิเสธ qx นะจ๊ะนี่เลยนอบคือคำตี้
นี่คือคำตอบ
เตยรอบนี่ขอไล่ให้หน่อยไล่ให้
ขอไฟสูงหน่อย
ไฮไลท์อ่ะแล้วถ้าเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยอ่ะนิเสธจิ้มเข้าไปหนึ่งทีนิเสธนิเสธอยู่นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บเป็น for all x ใช่ไหมข้างในก็เป็น x มากกว่าสามวงเล็บวงเล็บและ x เท่ากับ สี่อย่างนี้อ่ะเหมือนเดิมถ้าเราแจกเข้าไปนึกภาพมาลูกเป็น p และ q อย่างเงี้ยถ้าเราเจอนิเสธข้างหน้ามันจะกลายไปเลยลูกมันจะกลายเป็นนิเสธ p หรือนิเสธ q ถูกไหมอันนี้นี่มองอย่างนี้ก่อนนะถ้ามันแจกนิเสธคือนิเสธจะแจกไปรายตัวเปลี่ยนหรือเป็นและนะจ๊ะอันนี้การแบ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แจกเข้าไปเช่นกันลูกสมมูลกับเปลี่ยน อเป็น sum และคราวนี้สิ่งที่ต้องตรงข้ามลูกเมื่อกี้แอบใบ้ไปแล้วด้วยอุ๊ยอุ๊ยมันคือยังไงลูกเปลี่ยนจากมากกว่าสามเนี่ยตรงข้ามของมันคือ x น้อยกว่าเท่ากับสามต้องมีเท่ากับนะเพราะไม่งั้นเลขสามนี่ไม่มีตัวยืนเลยนะลูกไม่มีที่ยืนเลยนะสามมันเคยถูกต้องเป็นผิดเคยผิดต้องเป็นถูกอย่าง x มากกว่าสามเนี่ยสามเคยผิดตอนนี้ต้องถูกนะมันต้องเหลืออยู่นะอ่ะคราวนี้และก็เปลี่ยนเป็นหรือ x เท่ากับสี่ก็เปลี่ยนเป็น x ไม่เท่ากับสี่จบแล้วแค่นี้เอง แล้วจริงๆนะข้อสอบเนี่ยหลายครั้งก็ออกตรงๆอย่างนี้เลยแต่เด็กอะไม่ใช่ทำไม่ได้นะลูกลืม มันคือลืมไปเลยว่าแบบอ่ะหรอนี่เสร็จแล้วยังไงนะจริงๆคือสูตรนี้เองแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ย แค่เนี้ยยากไหม ต้องถามว่าตรรกศาสตร์ยากกี่โมง ถูกปะ เป็นไงเรียนเสร็จแล้วเป็นไงนึกไม่ออกเลยว่าบทนี้จะออกยากได้ยังไงจริงปะ เนาะประมาณนี้แล้วกันแต่คอนเซปต์คือถ้าเกิดน้องเข้าใจตรงนี้หมดก็จบแล้วลูกเรียบร้อยเย้ อ่ะก็ขอให้น้องทำบทนี้ได้เยอะๆนะลูกนะคอมเมนต์คุยกันได้นะว่าติวแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ว่าพี่ปั้นหล่อดีไหมเออพี่ปั้นหล่อมากอะไรอย่างงี้เนาะคอมเมนต์มาเนี่ยก็ไม่ขออะไรมากแบบเกรดก็สี่เนาะสอบเข้าอะไรก็ติดหมดยื่นติดทุกอย่างเหมือนทากาวเนาะเออก็ นะอาจารย์รักอาจารย์หลงนะโสดอยู่ก็มีแฟนมีแฟนอยู่ก็รักกันนานๆคอมเมนต์มาเลยในดูที่ว่ากี่เมนต์เนาะปรากฏ มีเมนต์เดียวคือกูเมนต์เอง <laughs> นะ โอเคอะขายของนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆที่จะสมมติถ้าเรียนที่โรงเรียนอยู่ก็จะมีม สี่ ด้วยสามารถลงแยกบทยงแยกบทกูจะพูดทำไมวะลงแยกบทได้หรือรวมเป็นเทอมก็ได้มีแพ็คบุฟเฟ่ก็มีนะจะลงเป็นแบบเทอมหนึ่งบวกสองหรือเทอมหนึ่งอย่างเดียวได้หมดเลยหรือบางคนถ้าเกิดว่าเรียนไม่ได้ตรงกับตามหลักสูตรเนาะบางโรงเรียนก็เรียนแปลกก็จัดคู่เองได้นะจำนวนจริงบวกตรรกศาสตร์บวกบทอื่นอะไรเงี้ยได้หมดเลยสามบทจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะและสำหรับเด็กๆม หกหรือม ห้าเทอมสองเนี่ยก็สามารถลงพวกเตรียมสอบได้ลูกอ่ะขายของตามนี้แล้วกันก็มีคอร์สมากมายก่ายกองนะมีไทยสังคมด้วยมี ที แพท หนึ่งด้วยนะจ๊ะมีคณิตหนึ่งคณิตสองมีหมดตะลงตะลุยเนาะมี ที แกต ด้วยเนี่ยมี ที แพท สามด้วย ที แพท หนึ่งหรืออะไรวะ ที แพท ห้าก็มีนะเออก็ขายของตามนี้แล้วกันนะครับจบเกรดปังๆเฮงๆ นะคะแนนดีพอๆกับหน้าตาพี่ทุกคน เฮ้ยดีนะมันดีนั่นมันดีถอนหายใจทำไมรอบสดเราต้องแบบเย่อย่างงี้บอกคะแนนดีพอกับหน้าตา โอ้เข่าเทพเจ้าเลยนะเข่าสุด จบบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเฮ้ยกดไลค์กด sub ยังกดยังกดด้วยนะเออกด sub ด้วยนะครั้งเดียวพอนะเออใครกดแล้วก็เปลี่ยนเป็นกดธงนะลูกเอ้ยไม่ใช่พูดเล่นนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ ติวจบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้องๆสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะพี่รออ่านอยู่และสำคัญมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆนะและถ้าเกิดยังไม่จุใจพอสามารถไปลงคอร์สออนไลน์กับพี่ปั้นได้ที่เว็บออนไลน์ ดอท SmartMathPro ดอท คอม และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย